ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5% อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ รับซื้อขาย ID ROV Free Fire FIFA Online 4 by @flint ราคาเป็นมิตร ปลอดภัย รับประกันทุกการซื้อขายทุก ID 100% หากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline 4 นะครับผมกับกิจกรรมใหม่ครับ เพิ่งมาสดๆ ร้อนๆ เลยครับ รูปอย่างเท่ครับผมนะ Dawn of 21 Team OTS <laughs> Dawn of 21 Team of the Season ครับผมนะ ก็กิจกรรมใหม่เพิ่งมาสดๆ ร้อนๆ เลยครับผมก็มีหลักๆ ก็มีอันนี้นะโคตรไฮไลท์เลยเนี่ย 21 TS ใช่ไหม90 OR ครับบวก6ถึงบวก8นะ 95 นะ รูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ จะได้ตั๋วรางวัลมาแลกนะ ตั๋วรางวัลมาแลกของรางวัลตามนี้ครับผม แล้วก็รางวัลผู้จัดการ โอเค อันนี้การ์ดไลฟ์50บวก8มีตัวแพงๆมึงว่าอันนี้ปีฮอตท็อปฮอต100บวก8ครับ แล้วก็อันนี้ ATS คัด50บวก5ครับผม โอเค Dawn of 21 Team of the Season ครับผมนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหมือนเดิมครับผมไปเริ่มกันเลยแล้วกันครับผม ขอรูปแบบที่ 2 เหมือนเดิมครับนะผมรูปแบบที่2อ้าวเยี่ยลืมแลก <laughs> แลกก่อนเดี๋ยวนะ รางวัลผู้จัดการ อันนี้ผมเอาที่ดาฟ100บวก8แล้วกันครับผมนะ 7,000 จัดไปไอ้น้อง <laughs> จัดไป 7,000 let's go come on come on คราวที่แล้วเราทำไปคุ้มมากเลยนะคราวที่แล้ว 8,000 เราได้มา300,000 ล้านนะคราวนี้คงไม่มีทางอ่ะเป็นไปไม่ได้ครับ <laughs> คราวที่แล้วมันเวอร์ไปหน่อยครับ แต่คราวนี้แหละครับผม คราวนี้แหละ <laughs> มา แบบ100บวก5ไลฟ์50บวก5นะครับผมโอเคครับนะคลิปที่แล้วผมหัวเราะเยอะไปหน่อยมีน้องๆพิมพ์มาว่าพี่หัวเราะอะไรนักหนาครับ ดีดม้าหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ พี่ไม่ยุ่งกับสารเสพติดนะครับ พี่เป็นคนอารมณ์ดีครับบอกไว้ก่อนเลยพี่เป็นคนอารมณ์ดีมากด้วยครับผม แต่หลังจากเปิดกิจกรรมนี้อาจจะอารมณ์เสียไปเลยก็ได้นะครับผมนะ <laughs> โอเคมาเพื่อไม่การเสียเวลาไปลุยกันเลยครับเหมือนเดิมครับทำเนียนช่องครับผม2 เหรียญ100 ครั้ง ครั้งละ 2,000 ขอทีเดียวได้109ได้90บวก8ได้9เนี้ยอยากได้อันเนี้ยอยากได้ลุ้นบวก8อันเนี้ยแล้วก็ TS 30บวก5ก็ถือว่าเยี่ยมครับ เอามาเลย4อันนี้ครับ ครั้งเดียว 2,000 จัดไปครับน้องจัดไป10 ตั๋วเลยเหรอทีเดียวได้ 1,000 M นี่กดทีเดียวได้10 ตั๋ว มันถือว่าดีไหมวะ <laughs> มันถือว่าดีไหมหรือกรวก น่าจะดีแล้วทีเดียว10 ตั๋วครับ <laughs> ผมมี10ตัว ผมขอแลกรางวัลใหญ่สุดก่อนเลยแล้วกันอันนึงครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันที่เหลือโอเคเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันถ้าถามผมนะ อันนี้70บวก5 100บวก5ผมว่าอันเบอร์9กับเบอร์10อ่ะกำลังสวยเบอร์9กับเบอร์10มันลุ้นมันครับผมชอบเบอร์9กับเบอร์10อ่ะโอเค ไปอีกทีนึง 2,000 ขอไฮไลท์ top บนๆหน่อย2แถวบน โอ้โหได้ 600M รอบนี้ได้8ตัวครับ แล้วก็ได้บวก3ถึงบวก6 4ปีมา4อัน93 <laughs> อีกทีนึง ได้2ตัวอุ้ยได้บวกถึงบวก7 93บวก2ถึงบวก7หูยแต่เราไม่ได้แถวบนเลย โอเคเราได้อีก10ตัว อีก10ตัวก็ เอาแม่งเลยกันไป2ใบไปเลย <laughs> ไม่รู้หรอกอันไหนคุ้มครับไป อันนี้ทีละ10แล้วกันไปได้อีก3ครั้งได้อีก5ครั้งไป 600M ได้ 600M มาบ่อยนะ เมื่อกี้ได้3ตัวได้มา5ตัว ได้อีก2เป็น7อีกสัก2ไปขออีกสัก2ไม่ได้ตั๋วเลยอันนี้เราได้มา7ตัว70บวก3อันนี้103 70บวก3ไม่ค่อยน่าแลกว่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันถ้า70เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอาจจะมาเติมเพิ่มครับอาจจะมาเติมเพิ่มเพราะว่าอันนี้มันไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่70บวก3ครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันครับผม โอเคครับผมก็ไปทำการเปิดเงินมานะมี186 1203 20ได้มา 17,000M 17,000M ครับสำหรับ 7,000 บาทแรกของเรานะ 17,000M โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันเลยโหมี97อันนี้ได้ลุ้น TS ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย20 TS MC แต่วันนี้เดี๋ยวผมไปเปิดนอกรอบแล้วกันครับเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบแล้วกันเดี๋ยวเอาไอ้พวกไฮไลท์อย่างเดียวแล้วกันครับผมนะเดี๋ยวคัดมาเฉพาะอันที่เจ๋งๆแล้วกัน ผมขอเป็น เดี๋ยวนะครับเอาเป็น อันนี้ก่อนเลยแล้วกันครับ63ถึงบวก6แม่งตั้งกี่ปีก็ไม่รู้คะกี่ปีวะเนี่ย6 ปีไปขอบวก6แล้วกัน นี่6คลาสครับ วิ่งมา BOE โอ้ BOE ไม่น่าแพงอยู่แล้วเบเยียม ใครอะแมเทนเหรอบวก6เอ้ยไม่แย่ ถือว่าไม่แย่สำหรับแพ็คแบบนี้ครับได้บวก6โอเคไปต่อกันที่105 102มา TS 102ครับไป TS 102 come on วิ่งมารองเท้าแดง ใครอะผมผอมหน่อยฮอลแลนด์เหรอ ใครอะ CM ใครวะ โอ้กาเวนเบชครับผมถูกปะวะ <laughs> กาเวนเบชกาเวนเบชชู <laughs> ประมาณนั้นแหละ โอเคอันนี้รุ้นไอคอน102 104 105เดี๋ยวเปิดไปไอ้รุ้นไอคอน ไป102ลุ้นไอคอน เอสว่ะขอเกิน102กูก็ดีใจแล้วฝรั่งเศส กูเด้ปะกูเด้103โอเค โอ้ย 104กับไอคอนไป104และไอคอน วิ่งมารองเท้าขาว105บราซิลมากินนอตครับมากินนอตไม่น่าแพงนะ 700M ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ705เก็บไว้แล้วก็อันนี้ครับอันนี้บวก3ถึงบวก7 4 ปีขอ TS บวก7ครับจัดไป ขอ TS บวก7ขอซะเยอะเชียร์กู TS บวก7โอ้ยพี่ มึงแกงกูปะเนาะแกงกูปะเนี่ย มาต่อกันที่ ไหนดีวะ อันนี้ก่อนแล้วกันครับ บวก3ถึงบวก6บวก3 6เปิดทีเดียวเลย10 ชิ้นครับไปมันคละ4 ปีครับเปิดทีเดียวเลย10 ชิ้น come on โอ้โห LH ว่ะ LH นำมาเลยบวก6ป่ะขอบวก6เถอะ เตเวสบวก6เถอะ นำมาแบบนี้โอ้โหบวก6 101ซองกากนี่ว่ะ <laughs> ซองนี้มันซองกากนี่ว่ะ วิ่งมา ลีลอยเสน่ห์ บวก4โอ้โหซองกากนี่ว่ะ <laughs> โอ้ยทำไมมันดูเหงาๆจังวะแป๊บๆจะหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> มันดูแห้งๆดูซึมๆยังไงไม่รู้ แต่อันนี้มันน่าจะดีอยู่นะครับอันนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่หลายตังค์อยู่แหละสองอันเนี้ย เยอะเลยอ่ะแต่ว่ามันต้องเปิดนานครับเอานี้ก่อนแล้วกันอันนี้เหมือนแพ็คเมื่อกี้แต่เราได้ลุ้นบวก7ด้วยครับเปิดทีเดียว3ชิ้นเลยขอแจ็คพอตหน่อย21 TS บวก7หน่อยจัดไป ขอแจ็คพอตหน่อยแจ็คพอตหน่อยฟุกๆหน่อยฟุกๆหน่อย โอ้โห ขอบวก7ก็ยังดีดานิโลเปเรล่ากูขอบวก7โอ้ยโอเคก็ยังดีก็ยังดี 3,180M ดานิโลเปเรล่าบวก7ครับ เฮ้ยได้ซูเคอร์บวก7ด้วยแฮะหุ้ยซองนี้ได้มาอยู่ 6,000M ถือว่าแจ่มครับได้บวก7 2ตัวเนี่ยดวงดีแล้วเนี่ยซองนี้ใช้ได้ บวก7 2ตัวเนี่ยโอเคไปต่อกันที่ นี่98การันตีบวก5ดับ70บวก5ไลฟ์ไอคอนโอ้อันนี้ก่อนแล้วกันครับ TS 105ทีละใบแล้วกันครับไปทีละใบแล้วกันจัดไป TS 105ทีละใบแล้วกัน วิ่งออกมา เยอรมนีกุนฮุมเมล แมทฮุมเมล 1,400M อีโดแฮร์รี่เคนลูกากูใครก็ได้ วิ่งมา อังกฤษเหรอแฮร์รี่เคนเท่าไหร่แฮร์รี่เคน โอเค 7,000M แฮร์รี่คานี แฮร์รี่คานีแฮร์รี่คานี แฮร์รี่คานีมีข่าวหนาหูเลยครับสงสัยจะไปแมนซิตี้แล้วไวๆนี้ครับแฮร์รี่คานีครับนะ โอเคมาเอาอันนี้ต่อแล้วกันครับ105ครับ105ครับไอคอน TS 100 กดตรงคำว่าชิ้นครับไอคอนมาไอคอนมาจัดไป ไอคอนมาเลยมา ไอคอนมาเลยหนู TS ว่ารองเท้าเหลืองเหรอเบอร์7เหรอเบอร์อะไรโนเอ้ยฮาลันเออร์ลิงเบลฮาลันก็โอเคครับใช้ได้อยู่ 2560M แต่ก็ยังดี <laughs> ดีกว่าพวกแบบพวกราคาตีบวก 1,400 1,500M เออร์ลิงเบลฮาลันครับผม มันเงียบๆแฮะ <laughs> มันดูหงอยเหงาแฮะหรือต้องเปิดอันนี้ด้วยวะโอเคเดี๋ยวถ้าเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันครับเดี๋ยวเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยไปเปิดแล้วกันไอ้สองอันนี้มันเยอะมากเลยอ่ะอันนี้เราได้มาสองอันก็250ซองอะครับไปต่อกันที่ บวก5อันนี้ก่อนแล้วกันครับ98 MCTS บวก5ครับ มุมขวาบนแล้วกันครับจัดไป ขอ21 TS หน่อย21 TS เถอะ21 21 TS เถอะ วิ่งมาโอ้โหเชลซีโอ้โหปอโต้โอ้โห โอ้โห เละเป็นขี้ไอสัตว์ <laughs> เละเป็นขี้อีกแล้ว เละเป็นขี้อีกแล้วโอเคเราเหลือ70บวก5 2ใบไลฟ์แบบ8แล้วก็ฮอต100บวก8ครับเอาไลฟ์บวก8ก่อน ไลฟ์บวก8นี่ตัวอะไรแพงสุดวะ ตัวอะไรแพงสุดอะ ไซโอตัวเท่าไหร่อะ ไซโอตัวละแสนเต็ม <laughs> คู่ตัว ตัวละ160,000เชี่ยกูต้องคัดยังไงวะเนี่ย <laughs> ยากตรงกูต้องคัดยังไงเนี่ยแหละ ยังไงอะ ที่นี่ใครอะ <laughs> 10,000 M เหรอ เอ็นเทเลอร์บวก8 80,000 M เอ๊ะ ต้องคัดไงวะเนี่ย 150,000 M ไอ้เหี้ยเนี่ยนะ 150,000 M <laughs> ว่ามันแปลกอ่ะ เอ้ยผมขอคัดตามความรู้สึกผมแล้วผมว่ามันแปลกๆว่ะไอ้เหี้ยเนี่ยนะ ไอ้ไม่ใช่ไอ้เนี่ยนะสลาเตอร์เนี่ยทำไมมันถึง100,000นะไม่เข้าใจ ชาเพน GK ฮอลแลนด์บวก8 40,000 M ผมขอคัดตามสไตล์ผมแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปคัดนักเตะก่อนแล้วกัน โอเคมาแล้วคือผมไม่เข้าใจอ่ะผมงงๆครับผมเข้าใจว่าตัวพวกนี้เขาใช้เล่นในทีมกันใช่ไหมแต่บางตัวมันก็แปลกๆอ่ะเออช่างแม่งแล้วกันเอาเป็นว่านั่นแหละไม่คัดแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าคัดผิดคัดถูกเอาออกไปประมาณ 4-5 ตัวครับช่างแม่งครับมาเปิดเลยแล้วกันมึงเอาเตโอมาให้กูเนี่ยจบ <laughs> เอาเตโอมาเอ็มบับบูลูกชอมาเปิด1ชิ้นจัดไปเออเอาเตโอมาเอ็มบับบูลูกชอ <laughs> เยื้อย่าง มึงเยื้อย่างอเลโอล่าอาฟอง 47,000 M มึงเยื้อย่างแต่ 47,000 M ก็ได้อยู่นะ <laughs> เยื้อย่างแบบนี้แต่ 47,000 M ขายออกหรือเปล่า47,000 M เนี่ยครับ ได้มีคนตั้งขายอยู่ 50-60 ตัวเลยกูว่านะ <laughs> โอเคมา อันนี้เดี๋ยวฮอตร้อยไว้สุดท้ายครับผมขอดับ70บวก5ก่อนแล้วกันครับผม ดับ70บวก5ครับอันนี้คงไม่ต้องคัดหรอก70บวก5ครับก็ต้องพี่โดอยู่แล้วครับพี่โดบวก5ราคา 200,000 M ครับแฮร์รี่เคนบวก5ราคา 190,000 M ครับ กูขอมึง2ตัวนี่แหละ <laughs> อาตงอาตีใครก็ได้ ขอสักตัวละ 40,000 50,000 M ขึ้นแล้วกันครับนะกูขอละ <laughs> ไม่งั้นคลิปนี้กูแตกยับครับผมนะ เอครับ21 GS คัดนักเตะ70บวก5ครับผมนะ2ใบครับ กดตรงเลข1ใบหนึ่งก่อนครับเปิดทีละชิ้นครับ พีโดมา พีโดมาจบไป วิ่งมาลงเท้าเหลืองบูโน่ปะฝรั่งเศสเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย ครัว 22,000 M โอ้โห <laughs> กูแตกคลิปนี้กูแตก มาหน่อยสัก 70,000 อีกตัวขออีกตัวนะขอ 70,000 กดตรงคำว่าชิ้นไป มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย please วิ่งมารองเท้าแดง ฮอลแลนด์เมมฟิสเดปาย เท่าไหร่ 34,000 M โอ้ เสียดายอ่ะคือมันไม่แย่หรอกครับเอาจริงแต่มันเสียดาย <laughs> มันเสียดายโอเคแต่รวมก็ 50,000 M วะ โอ้ยเสียดายจริงๆอยากได้ใจอยากได้แพงกว่านี้ไง <laughs> เสียดาย เมมฟิสเดปายครับโอเคกูต้องมาพึ่งดับ100บวก8แล้วล่ะครับ ต้องมาพึ่งดับ100บวก8แล้วล่ะนะ <laughs> พึ่งใบบุญมึงแล้วลุดกุลิตครับนะมาให้พี่หน่อยลูกมาให้พี่หน่อยครับดับ100บวก8ครับโอเคเดี๋ยวผมขอลอง จริงมันไม่น่าจะต้องคัดแต่เดี๋ยวคัดเพื่อความชัวร์แล้วกัน โอเคมาครับผมมาพร้อม โอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันครับผมนะเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้แล้วกันวันนี้ก็เหมือนจะได้มาประมาณถ้ารวมกับเงินน่าจะได้น่าผมว่าถ้ารวมกับตัวนี้น่าจะถึงหลักแสน M อยู่รวมทั้งหมดไม่ได้หักภาษีนะแล้วก็ได้รวมกับไอ้เงินที่เราเปิดได้น่าจะได้หลักแสน M อยู่ก็กลางๆครับผมว่าถือว่าดีอยู่ถือว่าดูดีอยู่คือเราต้องกดตัวเองให้ต่ำไว้เพราะว่าผมว่ายังมีคนแย่กว่าผม <laughs> โอเคป่ะ แต่มันจะดีมากๆเลยนะถ้านี้ได้กุลิตหรือโดอ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับนะเน็ตเบ็ดก็ได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันยังไงนะครับผมใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอิอิช่องนี้หน่อยนะครับผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมจะได้มีคลิปดีๆอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับผมโอเคทิ้งท้ายไปด้วยปีฮอตดาฟ100+8แล้วส่วนไอ้พวกซองที่เหลือเดี๋ยวผมไปเปิดแล้วเดี๋ยวว่ามาเปิดคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรวบยอดมาให้ถ้าสมมติว่าไอ้250ซองที่เหลือถ้าผมเปิดแล้วแม่งได้แบบหลายหมื่น M อะไรเงี้ยคราวหน้าเดี๋ยวจะเปิดมาเป็นไฮไลท์บนคลิปให้ด้วยครับผมนะโอเค มา ดาบ100+5ปีฮอตครับผม อยากได้สักแสน M ขึ้นแต่อย่างน้อยขอสัก 50,000 ก็ยังดี สายล่างสุดจัดไป อยากได้สักแสนแต่ขอสัก 50,000 ก็ยังดี วิ่งมา เบอร์7โปรตุเกส RW หลุยฟิโก้ 65,700 M ครับหลุยฟิโก้ครับ ก็ยังดี <laughs> ก็ยังดีแอบอยากได้สักแสน M ขึ้นแต่ 60,000 ก็ไม่แย่นะผมเห็นมันมีตัว 30,000 40,000 M อยู่เพียบเลยครับ ได้ 65,700 M หลุยฟิโก้ครับ ก็โอเค ถือว่าน่าพอใจ <laughs> ถือว่าน่าพอใจ ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งครับนะเดี๋ยวไปดู ภาพรวมกันวันนี้เราได้ไออาเรโอล่านี่มันขายได้เหรอเนี่ย เฮ้ยขายได้ว่ะ 50,000 M ขายได้ครับอาเรโอล่าหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้นี่อาจจะขายยากนิดนึง มีฟิโก้มีอาเรโอล่า2ตัวนี้ก็ 100,000 150,000 160,000 7 170,000โดเมนี่มันได้ประมาณ 180,000 M 180,000 M ครับทั้งหมด เฮ้ยมันดีนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยทำไมผมถึงมองว่ามันไม่คุ้มวะ ทำไมผมถึงมองว่ามันไม่คุ้มวะทีแรก หรือเพราะว่าไอ้2ตัวนี้มันแบกว่าตอนแรกผมคิดว่าไอ้อาเรโอล่านี่น่าจะขายไม่ออกขายออกเหรอวะ คนดูใครรู้ว่าเขาซื้อไปทำอะไรบอกผมหน่อยนะครับมันเก่งเหรอ มันเก่งเหรออันนี้ไม่แน่ใจครับถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยละกันอาเรโอล่าเนี่ยเซอร์ไพรส์ผมมากผมคิดว่า มันแพงมากเลยนะ 50,000 M เนี่ยถ้าใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกันครับผมส่วน เดปายกับครูสได้มารวมๆก็ 170,000 M ก็ถือว่าโอเค โอเคภาพรวมอันนี้กูนับผิดปะวะ 100,000 อันนี้ 100,000 อันนี้ 150,000 อันนี้ 160,000 อันนี้ 170,000 กับชายนู่นนี่นั่นยังไม่ได้เปิดอีกรวมอีกเงินอีกก็ถูกใช่ประมาณ 190,000 ครับ ก็ถือว่าดี <laughs> ทำไมตอนแรกกูนึกว่ามันเจ๋งวะ <laughs> กูไม่รู้คำนวณเหี้ยอะไรกูไม่รู้ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากฝากกดไลค์อย่าลืมครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม